มาถอยหลังไป ไม่ถึงร้อยปีนะ คนส่วนใหญ่ในโลกเนี่ย ก็เรียกว่า ลำบากขาดแคลนมาก รวมทั้งอาหารด้วย คนที่หิวโหยนี่มีมากมายนะ ไม่ว่า มุมไหนของโลกเนี่ย แต่ว่าการที่ มนุษย์เราเนี่ย สามารถจะ ผลิตอาหารธัญพืชต่างๆ ทำให้อาหารนี่มีราคาถูก มีแคลอรี่ สูง รวมทั้งน้ำตาลนี่ก็กลายเป็นของหาง่ายเนี่ย ว่ามันช่วย ลด จำนวนคนที่ หิวโหย ผายผอมลงไปได้เยอะเลยนะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งนี่มันก็ทำให้ คนเนี่ย ในยุคปัจจุบันนะ เป็นโรคเบาหวานกันมากขึ้น รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่โอ้ย ที่จะหา คนที่ อ้วนเนี่ยมีน้อย ส่วนใหญ่ก็ หิวโหย กินไม่อิ่ม อาหารที่ราคาถูก มีพลังงานเยอะนี่มันก็ทำให้ความหิวโหยหมดไป แต่ว่าคน กลับเป็นโรคเบาหวานกันมากขึ้นนะ แม้กระทั่งในชนบทเนี่ย ในหมู่บ้านเนี่ย เป็นเบาหวานกันไม่น้อยเลย ขณะเดียวกันเนี่ย ทุกวันนี้เราก็มีการงานที่ สะดวกสบายมากขึ้นนะ จำนวนมากนี่ก็ทำงานใน สำนักงานเป็นข้าราชการ เป็น พ่อค้า เป็นนักธุรกิจ ว่ามันสบายกว่าสมัยที่เรา รุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ไป ทำงานในไร่นา แต่ความสุขสบายนี่มันก็มาพร้อมกับ โรค นานาชนิดนะ เช่นโรคอ้วน น้ำหนักเกินแล้วก็โรคหัวใจเนี่ย อันนี้มันแสดงให้เห็นว่าเนี่ย ไม่มีอะไรที่ ดีล้วนๆดีกับเสียงนี่เป็นของคู่กันคุณและโทษนี่เป็นของคู่กัน อาหารที่ถูกมีแคลอรี่สูงนี่ก็ ช่วยลดความหิวโหยคนได้เยอะแต่ทำให้คน เป็นโรคเบาหวานกันมากขึ้น วิถีชีวิตที่สะดวกสบายก็ทำให้คนไม่เหนื่อย นะ แล้วก็ไม่ลำบากแต่ว่าก็ทำให้ คนต้องตายเพราะ โรคหัวใจกันมากขึ้น ไม่มีอะไรที่ดีเลยส่วนเดียวนะ มันก็มี เสีย แล้วลองดูนะทุกอย่างนะ แล้วก็มีตอนนี้นี่เขาก็พบว่า แม้กระทั่งการศึกษานะ การศึกษานี่มันก็มีข้อดีมากมายนะอันนี้ไม่ต้องจารณัย แต่ว่ามันก็มีข้อเสียมีโทษเหมือนกัน ข้อเสียหนึ่งที่คน ยังไม่ค่อยได้นึกถึงกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเริ่มมีคนตระหนักกันมากขึ้นนะ นั่นคือ ทำให้คนสายตาสั้นมากขึ้นนะ คนสายตาสั้นกันมากขึ้นนะ อันนี้เพราะว่าในประเทศอย่าง จีนเกาหลี ญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์นี่ ตอนนี้เนี่ยเด็กสายตาสั้นนี่มีมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างฮ่องกงไต้หวันนะ สิงคโปร์นี่ เด็กที่ออกจากโรงเรียนเนี่ยพอออกจากโรงเรียนนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสายตาสั้น ในเกาหลีนี่ หนักนะคนหนุ่มเนี่ยนะหนุ่มสาวเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายตาสั้น จีนก็กำลัง เดินตามนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สายตาสั้น อันนี้รวมถึงยุโรปนี่นะประเทศที่ร่ำรวย แต่ว่าไม่ถึงขนาด ประเทศในเอเชีย ที่กล่าวถึงเนี่ย แล้วเขาก็พยายามหาสาเหตุนะเป็นเพราะอะไรแต่ก่อนเราคิดว่า เด็กสายตาสั้นเพราะว่า ดูโทรทัศน์มาก อ่านหนังสือเยอะ หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ ดูโทรศัพท์มือถือ เล่นวิดีโอเกม อันนั้นไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดนะ เหตุผลที่เขาพบว่าเนี่ยเป็นตัวการสำคัญนะคือ การศึกษานะหรือพูดอย่างนึงคือว่าการเรียนในห้องเรียน ยิ่งเรียนมากนะ เด็กนะนะ ยิ่งมีโอกาสที่จะสายตาสั้น แล้วประเทศที่ว่านี่นะเป็นประเทศที่เด็กนี่เรียนกันมากเลย ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องเรียน เรียนกลางวันไม่พอนะ เรียนพิเศษเพิ่มอีกนะ ตอนเย็นหรือกลางคืนเนี่ย ก็เพราะว่าเนี่ยการที่เด็กเนี่ย เรียนหนังสือเนี่ยอยู่ในห้องเรียนเนี่ยซึ่งมันมีแสงสว่างที่ ไม่ได้สว่างมากพอเนี่ย มันทำให้เด็กเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยสายตาสั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดนะในประเทศที่ว่ามาเนี่ย เมื่อเทียบกับยุโรปนะยุโรปเนี่ยเด็กก็ไม่ได้เรียนหนังสือในห้องเรียนกันมากนะ ถึงแม้ว่า จะใช้โทรศัพท์มือถือถึงแม้ว่าจะดูโทรทัศน์ มากพอๆกับประเทศในเอเชียนะ แต่ว่าที่มันแตกต่างคือว่าในยุโรปเนี่ย เด็กเรียนหนังสือในห้องเรียนเนี่ย ถ้าคิดเป็นชั่วโมงแล้วนี่น้อยกว่า นะในสิงคโปร์ในเกาหลี ญี่ปุ่นไต้หวัน แล้วก็จีนเนี่ย ในการเรียนในห้องเรียนเนี่ยนะ มากๆเนี่ยมันทำให้โอกาสที่จะได้ไปอยู่ในที่โล่งๆมีแสงสว่างมากๆเนี่ยน้อยลง และสำหรับเด็กเนี่ยนี่เป็นสำคัญมากเลย แล้วพอเด็กสายตาสั้นนะโอ้มีปัญหามากเลยนะ เพราะถ้าเกิดว่าพ่อแม่ยากจนเนี่ยไม่มีเงินซื้อแว่นตาไม่มีเงิน ซื้อคอนแทคเลนส์นี่เด็กนี่ลำบากมากกับการเรียน หรือถึงแม้ใส่แว่นตาใส่คอนแทคเลนส์พอโตขึ้นเนี่ย ก็จะมีโรค เกี่ยวกับสายตาเนี่ย พอถึงวัยกลางคนเนี่ย บางทีตาบอดเลยนะ แล้วก็ ตอนนี้หลายประเทศในที่พูดถึงนะ เกาหลีก็ดีสิงคโปร์ไต้หวันนี่เขาเป็นห่วงมาก ที่คนทั้งรุ่นเนี่ยนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สายตาสั้นโอ้มันส่งผลกระทบมากเลย แต่ก่อนนี่มันไม่ขนาดนั้นสายตาสั้นก็แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้มัน เรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วที่เขามั่นใจว่ามันเป็นเพราะว่าการเรียนในห้องเรียนเนี่ยมีส่วนมากก็เพราะว่า ในไต้หวันเนี่ยเขาทดลองนะให้เด็กเนี่ย เรียนในห้องเรียนน้อยลง แล้วก็ไปทำกิจกรรม ในที่โล่งมากขึ้น ปรากฏว่า อัตราการเป็น อัตราการ ที่สายตาสั้นเนี่ยน้อยลง ใส่แว่นน้อยลง เพราะตอนนี้เขาก็เลยมีนโยบายนะในประเทศอย่างไต้หวันเนี่ย ให้เรียนในห้องเรียนให้น้อย ให้ไปทำกิจกรรม ในที่โล่งแจ้ง นะมากขึ้น แล้วมันก็พบว่า เด็กที่สายตาสั้นนี่ก็ลดลงลดลง อันนี้ก็เป็น ข้อมูลที่ พ่อแม่ นะรวมในเมืองไทยด้วยนี่นะควรจะตระหนักไว้นะ การที่ให้ลูกๆเนี่ยเรียนแต่ในห้องเรียน นะทั้งวันเลย แล้วไปต่อเอา ไปเรียนพิเศษ ตอนเย็นตอนค่ำนี่ อาจทำให้เด็กฉลาด ทำคะแนนได้ดีนะแต่ว่า เด็กจะสายตาสั้น อันนี้ไม่พูดถึงเรื่องของสุขภาพอย่างอื่นนะ เพราะว่าพอได้พออยู่แต่ในห้องเรียนไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้เล่นในที่โล่งที่กลางแจ้งเนี่ย มันก็เป็นโรคอ้วนมากขึ้นแล้วต่อไปก็โรคหัวใจต่อไปก็เบาหวาน เพราะนั้นเนี่ยนะการที่ให้เด็กเนี่ย เรียน ในห้องน้อยลง นะไปทำกิจกรรม มากขึ้น นะ ในที่โล่งในที่กลางแจ้งนี่ ว่ามันดีกับเด็กหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องของ ตาเรื่องของสุขภาพ เรื่องของกำลังวังชา แล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องของการ มีปฏิสัมพันธ์กับคน แต่ที่จะเก็บตัวอยู่แต่ในห้องหรือว่าเอาเก็บตัวอยู่แต่ใน อยู่หน้าจอโทรศัพท์ นี่เป็นข้อมูลใหม่นะที่ พ่อแม่นี่ควรจะรู้เอาไว้นะ จะได้ช่วยทำให้ส่งเสริมให้เด็กนี่ของตัวนี่ไป เรียนให้น้อยลง <laughs> แล้วก็ ทำกิจกรรมในที่กลางแจ้งให้มากขึ้น เอาละเตรียมรับพร จิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพิติโยวิวาชันตุ ความใจไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง สามสิบประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ